Say hi ครับทุกคน วันนี้เนี่ยเรามาอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า Panik นะ map นี้เนี่ยผมรู้สึกว่ามันกำลังมาแรงเลยนะ เดี๋ยวมีห้องเฮ้ยเข้าอุ๊ยอันนี้คนเยอะ เข้าไปก่อน
ปัง
คือผมรู้สึกว่ามันกำลังมาแรงอยู่นะช่วงนี้ ผมก็เลยอยากลองเล่นดู โห เดี๋ยวนะแล้วทำไม map มันแบบสว่างจ้าขนาดนี้เนี่ย น่าจะชิวๆไหม นี่คืออะไรวะซีเรียล เก็บมาทำไมอ่ะ มันกินไม่ได้เหรอ อันนี้เหมือนว่าเราอยู่ในห้างเลยว่ะ โอ้ เราโดนล็อกเหรอ อุ้ย โอ้ เสียงแม่งดังเลย อุ้ย อะไรอ่ะ
No, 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 no.
ทำไงวะเดี๋ยวนะ อันนี้คืออะไร สแกน โดนัทสบู่ อ๋อ โอเค กู drop ทิ้ง โดนัทเหรอ เอ้ยไม่ใช่โดนัท เดี๋ยวนะ <laughs> คือเราต้องเอาของมาใส่ใช่ไหม โดนัทหนึ่ง มีอะไรอยู่บ้างวะ ผมไม่แน่ใจอ่ะ กู drop ถูกปะ กดสแกน
Nope.
ฮะ เดี๋ยวนะ โดนัท กู <laughs> สบู่อยู่ไหนวะ นี่ไงสบู่อันสุดท้ายมาเลยนะ ผมลืมแล้วชิบหายเอ้ย ฟุตครับ ผลไม้กระป๋อง ผลไม้กระป๋องใช่ไหม เป็นถ้วยอะไรงี้ โอ้ เดี๋ยว กูใช้มุมมองตาเหี่ยวดูก่อน ไหนถ้วยกูวะ นี่ไง โอเค มาวะ ชิตเพื่อนไม่อยากวิ่งตามดีบ้า แม่งมึงวิ่งออกไป drop แล้วก็สแกน ถูกไหม
Nope.
Wrong What the fuck เชี่ยอะไรวะ แม่งเอ้ยผิดเหรอ
A few moments later.
อ๋อหรือว่ามันสแกนในตัว มันอาจจะไม่ต้อง drop หรือเปล่าวะ ลองเอาไปใส่อีกรอบครับกูต้องเล่นเป็นให้ได้ใจเย็น <laughs> สแกนเลยลองกดสแกนดู อ้าวมันไม่ต้อง drop โอเค โอ้โหกูก็โง่ตั้งนานฮะ อันนี้คือ chicken คัพเค้กแล้วก็ชิชู่
Okay.
โอเคโอเคโอเคโอ้โหแม่งเอ้ยกูเสียเวลามากอะ มา เหลืออย่างเดียวเหลืออย่างเดียวอุ้ยของมันเปลี่ยนของมันเปลี่ยน ตรงนี้ไม่น่าใช่ครับนี่มันตู้แช่เย็นมันไม่คงไม่มีใครเอามาแช่เย็นมั้งชิชู่อะ ไอ้เหี้ย โอ้ยโอ้ยมันตบ ทำไมมันตบได้โอ้ยนี่ขนาดผีมันไม่มีเสียงนะเนี่ยโอ้ไอ้เหี้ยผมของผมหายฮะผมโดนตบของหายโอเคไม่เป็นไรกูหยิบใหม่ได้ นี่ขนาดผีแม่งไม่มีเสียงนะ กูยังตกใจเลย <laughs> สแกนครบมีครบเว้ย โอเค เหลืออีกอันเหลืออีกอัน น้ำองุ่นแล้วก็กระดาษ
Okay.
เฮ้ยอันนี้คืออะไรอะ magnet เก็บมาทำอะไรได้วะเดี๋ยว ไม่รู้เหมือนกัน เชีย ไอ้เหี้ยผมว่าองุ่นอยู่ฝั่งนู้นได้เลยเชียกูจะทันไหมเนี่ย โอ้ my god magnet คืออะไร กูได้ magnet อ้าว อุ้ย ช็อตไป10 วิ เฮ้ยครั้งแรกถือว่า ทดลองว่ะ
Okay.
ถือว่าทดลองถือว่าทดลอง เอาไปดิ magnet มีของอะไรบ้างวะ อันนี้เราก็ออกได้เลย อุ๊ย มีเต้นด้วยเช็ดเค <laughs> มีเต้นด้วยเช็ดเคดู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  เฮ้ย เดี๋ยวกูเป็นแล้วมากูขออีกรอบกูขอซินเซียเลยโปรเลย เอามาครั้งนี้ผมขอ top 3แล้วกันนะฮะ เรามีเวลานิดนึงเราจะเลือกเก็บอะไรดีครับสบู่มา <laughs> กูสุ่มไป เค้กมาโดนัทมา โอเคมึงปิดไฟเลยกูพร้อมแล้ว กูสดมากจังหวะนี้ หุยแต่ จังหวะดับไฟนี่แม่ง อย่างน่ากลัว โอเค ลงมาต่อหน้าเลย อะไรอะ orange juice น้ำส้มขนมปังแล้วเลมอนน้ำส้มขนมปัง
Okay.
กู drop ทิ้งเลย น้ำส้มอยู่ไหนวะเหี้ย น้ำส้มขนมปังแล้วเลมอนใช่ไหม เลมอนมาหนึ่ง นี่คืออะไรโอ้ยอันนี้มันยาสีฟันไม่ใช่ไม่เดี๋ยว โอ้โน น้ำส้มอ่ะ โยเกิร์ต เนี่ยน้ำส้ม อุ้ยใครมันตีอ่ะ มันมีคนผลักผมเว้ยเมื่อกี้ โอเค ครบ อันถัดไปมีอะไรครับอันถัดไปมีอะไรฮะ ต้องไวหน่อยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวข้าวโพดเหรอ ข้าวโพดกับ frozen พิซซ่า
Okay.
อุ้ยอันนี้อะไรอ่ะโอ้เดี๋ยวนี้มันอยู่แถวนี้ฮะไอ้พวกผักผลไม้อยู่แถวนี้เดี๋ยวค่อยมาเอา พิซซ่ากู เฮ้ยไม่มีจริงเนี่ยคนแม่งเก็บไปหมดเหรอ โอ้มันกดผักกันได้ <laughs> ผมก็ว่าอยู่ทำไมแม่งมีคนแบบว่า เหมือนมาผลักผมเว้ยแม่งผลักกันได้ชิบหายนี่ไงหนึ่งอัน เชี่ยเอ้ยแม่งของแม่งขาดตลาดเลยดิตอนเนี้ยคนแม่งเอากันหมดเลยฮะ กูผลัก
ตกอเวจีปอยเปตแสนล้านภพแสนล้านชาติชั่วนิจนิรันดร์เดี๋ยวนี้ค่ะ
เกมไม่มีแบบ PVP อะไรเลยแต่กูจะเอาทุกคนน่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไอหมอนี่ไอหมอนี่ อ้าว เดี๋ยวกูจะผลักมึงกูจะผลักมึง โอ้ยเชียเชียเชีย <laughs> พิซซ่าพิซซ่าได้แล้วโอ้โหแม่งกูเสียเวลากับไอพิซซ่านี่เยอะมาก เฮ้ยกูจะผลักมันอ้าว ชิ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 เอา
No, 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 no.
โอ้โอ้โอ้เบาเบาเบาไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มกูจุกโอ้ยไม่ได้ ไอ้เชี่ยเลยพิซซ่ากูหาย ไปล่อไปเพื่อนล่อไป อย่าหันกลับมาอย่าหันกลับมาเดินตรงไป เฮ้ย มันจะเลี้ยวมาทำไมเดี๋ยวก่อนมันอยู่ไหน โอ้ ไอ้ห่า โอ้ยกูจะกด โอ้ยเดินตรงไปอย่าเลี้ยวอย่าเลี้ยวสวย อย่าเลี้ยวอย่าเลี้ยว Holy hell โอ้ยแล้วกูผลักมัน <laughs> กูผลักมันกูโดนเอง เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมันอะไรนะมันอะไรนะผมยังไม่ได้ดู เห็ด กระหล่ำแล้วก็แอสพาราแกส โอ้โหที่สี่ว่ะ เฮ้ยที่สี่ว่ะ ดูท่าดูท่า <laughs> ดูท่ามันไอ้ที่สี่หรือที่ห้าที่ห้าอ๋อโอ้โห เฮ้ยผมอยากได้ top อ่ะ ผมขอ top three ได้ไหม มันต้องมีออกแบบอันที่ผมถือมั้งแหละเอาจริงอ่ะป๊อปคอร์นไป เราค่อยไปทิ้งครับ
Okay.
เอาจริงนะผมน่าจะไปเอาพิซซ่าว่ะ โอ้ no อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนไอ้แท่นนั่น โอเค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  โอ้ เฮ้ยตรงนี้มัน easy ผมไม่เอา คุกกี้ โอเคคุกกี้กู ไอศครีมกับคัพเค้ก โอเคไปเอาไอติมฮะไอติมกับคัพเค้กผมจำได้มันนี่นี่คัพเค้กของกูไอสัตว์ นี่เด็กเหี้ย โอ้โหดูมันหยิบหมดเลยมันหยิบหมดเลย โอ้โหแม่งเด็กเชี่ยจริงๆแม่งไอตัวม่วงนี่แม่ง เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอเคโอเค เดี๋ยวอันนี้เราเอาไว้ท้ายสุดเดี๋ยวเราไว้ท้ายสุดเลย คนมันต้องมาลุมกันก่อนอยู่แล้วอันเนี้ยแล้วของมันจะขาดตลาดเว้ย นี่จริงจังเกินไปวะแต่นั่นแหละของแม่งขาดตลาด แล้วว่ารีไม่ทันเว้ย โอเคเจอแล้วเจอแล้ว เห็ด fruit แล้วก็โยเกิร์ตโยเกิร์ตอยู่นี่ fruit ก็อยู่นี่ แล้วก็ อะไรนะเห็ด ชิวชิวชิวเห็ดอยู่โน่นอย่าพึ่ง เฮ้ย ผมผลักไอตัวดำไปเกือบโดนไอเชี่ยไอเชี่ยเอาดิเอาดิกูผลักมึงกลับอ่ะมึงเอาดิ มึงเอาดิเกือบโดนไอ้หนู เฮ้ยเห็ดแม่งเปลี่ยนต่อหน้า เดี๋ยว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  โอ้โหแม่งเปลี่ยนต่อหน้าไอ้บ้า จะทันไหมเนี่ยผมว่ามันมีคน จะเสร็จแล้วแน่เลยว่ะ ต้องมีคนได้อันสุดท้ายแล้วแน่เลยครับ กูยอมโดนไม่เป็นไร โอ้โหมันมีคนได้แล้วมันมีคนได้แล้วผมจำได้วันนี้มันมีเห็ดอีกนะ
Okay.
กูหยิบก่อนดีกว่าแถวเนี้ยอันแถวเนี้ยผมจำได้มันมีเห็ดเว้ย เห็ดกับอันนี้แหละ อีกอันนึงอะไรวะแทนที่กูจะดูก่อน บล็อกเคอรี่ บล็อกเคอรี่เจอแล้ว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  เจอแล้ว ไอ้เหี้ยไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่เห็ดครับ <laughs> ไอ้เหี้ยตากู <laughs> ตากูเป็นอะไรเนี่ยเดี๋ยวนะ <laughs> โอเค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  หาทางออกครับตาผมเป็นอะไรครับผมเห็น <laughs> ผมเห็นชิจูเป็นเห็ด โอเค จบ โอ้ที่สองยังดียังดียังดีถือว่าใช้ได้อะให้มีชื่อติดซะบ้าง เอ้ยเร็วอัพว่ะ ก็สำหรับใครที่อยากเล่นผมว่า สนุกใช้ได้นะน่าจะมีอัปเดตมาเรื่อยๆแหละเกมมันเพิ่งปล่อยเลยนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ